ในช่วง LC วาไรตี้ วันนี้คุณราชตะสมรธินกร จะพาเราไปร่วมพูดคุยกับดาราลูกหลานของคนเชียงใหม่ นั่นก็คือคุณแม็ค สุวิทย์ วันตา ซึ่งจะมีประเด็นอะไรที่น่าสนใจบ้างนั้น เชิญติดตามได้เลยค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักครับและนี่คือรายการ LC วาไรตี้ ครับกับผมรัชตะสมรธินกรครับวันนี้ผมนำพาคุณผู้ชมนั้นมาทำความรู้จักกับเด็กหนุ่มคนหนึ่งครับเลือดเนื้อเชื้อไขคนเชียงใหม่นะครับแล้วก็มีความฝันครับที่จะตามหาฝันให้กับตัวเองโดยเฉพาะในแวดวงของวงการนักร้องนักแสดงนายแบบและวันนี้เขาก็ทำได้ครับพร้อมกับรางวัลการันตีความสามารถของเขาครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของความเป็นดารากตัญญูนะฮะรางวัลลูกกตัญญูที่จังหวัดเชียงใหม่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก รางวัลพระกินรีสาขาศิลปินนักแสดงเมื่อวันที่ สาม กุมภาพันธ์ ต้นปีนะครับแล้วก็รางวัลระฆังทองสาขาศิลปินดารานักร้องเมื่อวันที่ หก มิถุนาปี ห้าเจ็ด ปีนี้นะครับแล้วก็รางวัลดาวเมขลาสาขาศิลปินนักแสดงรุ่นใหม่ดีเด่นเมื่อช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมานั่นเองนะครับนั่นคือการันตีความรู้ความสามารถของน้องแม็คนะครับสุวิทย์ วันตาซึ่งตอนนี้นั่งอยู่กับเราครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับก็ขอบคุณนะฮะวันนี้ที่ให้เกียรติรายการแล้วก็มาแวะชมนะฮะมาพูดคุยกับพี่น้องชาวเชียงใหม่ผ่านทาง
ครับผม
LC ของเรานะครับ
ครับผม
น้องแม็คครับมีความฝันตั้งแต่เมื่อไหร่ครับที่จะตามหาความฝันของเราเข้าสู่วงการนี้
มีความฝันคือเมื่อก่อนเนี่ยแม็คต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่า คือตอนเป็นเด็กเนี่ยเราชอบดูละคร
ครับ
ชอบดูจักรจักรวงวงชอบดูอะไรเงี้ยตื่นเช้ามา
อ๋อ
เจ็ดโมงครึ่งแปดโมงคือแม่ก็ต้องเรียกให้มาตื่นมาดูละครอะไรเงี้ย
ครับ นะฮะ
ด้วยความเป็นเด็กก็อยากจะเข้าสู่วงการบันเทิงอะไรเงี้ยก็คือคือจะเป็นคนที่ติดตามเรื่องราวของในงานในวงการบันเทิงโดยตลอดอะไรเงี้ยครับ
ครับ อ๋อ
ใช่ครับ
พื้นพื้นฐานเป็นคนชอบอยู่แล้วนะครับ
เป็นคนชอบอยู่แล้วครับชอบ
ครับทีนี้อยากให้น้องแม็คช่วยแนะนำตัวกับคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็พี่น้องชาวเชียงใหม่จะพูดเป็นภาษาเหนือดีไหมฮะ
ครับ
สักนิดหนึ่งนะฮะน้องแม็คกับสุวิทย์ วันตานะครับให้เขาแนะนำตัวเองเป็นภาษาเหนือสักนิดหนึ่งเชิญครับ
สวัสดีครับผมแม็ค สุวิทย์ วันตานะครับเป็นคนอำเภอสันทรายครับเป็นลูกหลานของพ่อแม่พี่น้องคนเชียงใหม่นะครับคนบ้านเฮาแล้วก็แม็ครู้สึกว่าดีใจภาคภูมิใจที่ได้เกิดมาเป็นคนเชียงใหม่แล้วก็ไปสร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ครับนะฮะทำความรู้จักนะนี่คือเสียงในฟิล์มนะฮะภาษาเหนือเลยทีเดียวฮะก็อู้คำเมืองได้
ครับ
ยังไม่ลืมนะฮะ
ยังอู้ได้ครับ
ยังอู้ได้นะฮะน้องแม็คนี่เติบโตเรียนหนังสือ
ยัง
ใช้ชีวิตในช่วงวัยเด็กที่จังหวัดเชียงใหม่ตลอด
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็เรื่องความฝันเนี่ยเราเราเดินทางไปหาความฝันเมื่อไหร่ยังไงฮะ
คือ เมื่อก่อนตอนเป็นเด็กเนี่ยตอนที่เรียนอยู่ที่โรงเรียนเชียงใหม่อินเตอร์ฮะเชียงใหม่บริหารธุรกิจนานาชาติตอนนั้นอายุประมาณสิบสิบสิบห้าสิบหกอะไรเงี้ย
ครับ อืม ครับ
ก็แอบขโมยรถคุณแม่ไปถ่ายละครที่นครสวรรค์ใช่
โอ้ ครับครับ
ก็ตอนนั้นก็คือมีก็ก็เลยมีเรื่องมีราวกับทางอาจารย์ด้วยว่าเอ้ยแม็กหายไปสามสี่วันอะไรเงี้ยแล้วก็ขโมยรถที่บ้านไปอะไรเงี้ยแล้วก็ไปถ่ายมาช่วงหนึ่งก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็มันก็โอเคนะเราเราก็ชอบอะไรเงี้ยฮะแต่พอถึงกลับมาถึงที่บ้านแม่ก็บอกว่าเออไม่อยากให้แบบ
อืม ครับ อืม ครับ ครับ
ไม่อยากให้ทำงานในวงการเลยอะไรเงี้ยฮะเพราะว่าหนึ่งอ่ะแม็กดื้อด้วย
ครับ นะฮะ
ดื้อในที่นี้หมายถึงว่าคือถ้าอยากทำอะไรเราก็จะทำใช่ใช่ฮะก็คือแบบอะไรที่เราบอกว่าตั้งใจอยากจะทำให้กับให้กับพ่อแม่ครอบครัวแล้วก็ตัวเราเองอะไรเงี้ยแม็กก็จะทำให้มันเต็มที่อะไรเงี้ยฮะ
มีความฝัน มีความตั้งใจสูง ครับ ครับ อืม ครับ เรียนมาทั้งไหนทางทางทางด้านไหนฮะแม็ก
เรียนการตลาดครับ
เรียนการตลาดนะก็หมายถึงว่ามีหัวการตลาดว่าจะต้องตามหาความฝันวางแผนฮะวางแผนแล้วยังไม่พอฮะจะต้องเดินเข้าไปหาโอกาสนะครับหลายคนมีความฝันนะคุณผู้ชมครับแต่เพียงแต่ว่าไม่ได้เดินเข้าไปหาความฝัน
ใช่ครับ วางแผน ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นผลสำฤทธิ์นั้นก็อาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่ตั้งใจไว้นะครับแต่นี่คือหนึ่งความตั้งใจดูจากผลงานนะฮะนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของแม็กเองนะเป็นคนสันทรายนะอำเภอสันทรายลูกชายคนเดียวด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับเป็นลูกคนเดียวครับ
ลูกคนเดียวนะฮะก็ฝากเนื้อฝากตัวไว้นิดหนึ่ง <laughs> เผื่อมีใครจะแอบปลื้มนะฮะเล่นละครยุคแรกๆนั้นเริ่มต้นจากละครแนวจักรจักรวงศ์วง
จากสองวงครับเล่นสมัยตอนพี่เอกอัชราทองเทพเป็นนางเอกฮะเรื่องปลาบู่ทองฮะ
อ๋อปลาบูทองนะฮะคงจำกันได้เดี๋ยวเราอาจจะมีภาพคลอให้ดูนิดนึงนะเล่นเป็นตัวอะไรฮะปลาบูทอง
ใช่ครับ ครับ เออเล่นเป็นลูกกษัตริย์ที่ไปรับเชิญครับ
อ๋อตอนนั้นกี่ขวบฮะ
ใช่ประมาณสิบสิบกว่าได้ฮะ
สิบสิบกว่าขวบเข้าวงการแล้วนะฮะตอนนั้นตอนนั้นมายังไงฮะจากกรุงเทพเชียงใหม่มันก็ดูไกลอยู่
ใช่ฮะ ก็ คือคือตอนนั้นมาอยู่มาอยู่ที่เชียงใหม่แล้วก็พอดีมีอามีอาคนหนึ่งที่เขารู้จักกับทางทางทางต้นสังกัดอะไรเงี้ยฮะทางของดีด้าอะไรเงี้ยฮะเขาก็จะแบบเฮ้ยแม็กมาลองเล่นดูอะไรเงี้ยฮะแม็กก็เฮ้ยจริงเหรออาเพราะว่าตอนนั้นเขาจะมาถ่ายที่บึงบรเพชรที่จังหวัดนครสวรรค์
ครับ อืม ครับ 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 ตอนนั้นผู้กำกับชื่ออะไรนะฮะจำได้ไหมฮะ
ตอนนั้นจำไม่ได้
คุณสำราญนะฮะ
น่าน่าน่าจะน่าจะเพราะว่าเขาจะทำเกี่ยวกับของของจักรวงศ์ตลอดอะไรเงี้ยฮะ
นะฮะนะพี่สำราญนะฮะก็ อ๋อนะฮะก็คงดูอยู่นะก็คุ้นเคยกันอยู่คุณสำราญนี่ก็เป็นผู้กำกับของดีด้านะฮะก็เป็นส่วนหนึ่งที่สร้างดาวขึ้นมาประประดับวงการนะครับ
ใช่ ใช่
แล้วก็ภาพยนตร์ด้วยนะฮะมีภาพยนตร์เรื่องป้นนัยยะภาคสอง
ใช่ครับ
ก้าวเข้าไปสู่วงการภาพยนตร์ได้ไงฮะ
เอ่อวงการภาพยนตร์เนี่ยคือตอนแรกเนี่ยแม็กเคยอย่างที่แม็กบอกว่าแม็กมีความฝันใช่ไหมก็คือไปใช้ชีวิตอยู่ในกรุงเทพเนี่ยเป็นระยะเวลาประมาณประมาณสองถึงสามปีได้
อือฮึ
ช่วงระยะเวลาสองสามปีเนี่ยถามว่าเป็นช่วงเวลาที่เหนื่อยไหมเหนื่อยมากและเป็นช่วงเวลากับการที่ต้องต้องการอ่าการแข่งขันการแข่งแย่งชิงดีอะไรเงี้ยเพื่อที่เราจะได้เข้าสู่ในวงการบันเทิงอย่างที่เราฝันไว้
ครับ อืม ครับ ครับ ครับ
เพราะสำหรับชีวิตแม็กเนี่ยแม็กมองแล้วว่าถือว่าเราเป็นเด็กบ้านนอกคนหนึ่ง
ครับ
ถ้าถามว่าความฝัน ความฝันของเด็กทุกคนเนี่ยสามารถมีหมดเลยแต่ว่า
อืม
ความฝันของแม็กเนี่ยมันจะมาพร้อมกับโอกาส
ครับ
โอ้ถ้าเกิดว่าเรามีความฝันแล้วมีโอกาสแล้วเราลงมือทำเนี่ยแม็กคิดว่ามันไม่สำเร็จช้าก็เร็วเราก็ต้องทำให้ได้อะไร
ครับ ครับ หลายคนมีโอกาสนะคุณผู้ชมแล้วก็น้องๆที่ดูรายการเราอยู่ตอนนี้มีโอกาสแล้วก็ได้เข้าไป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 ทำโอกาสนั้น
ครับ
พอประสบความสำเร็จจุดหนึ่งก็อาจจะรู้สึกตัวเอง
พอแล้ว
พอแล้วหรืออาจจะ
อิ่มตัวอะไรเงี้ย
อาจจะฮะอาจจะมีความเขาเรียก alert บางอย่างนะฮะตรงนี้เป็นจุดอันตรายมากที่สำคัญตัวเองว่าคิดว่าตัวเองนั้นเขาเรียกมีชื่อเสียงก็เลยทำให้
ใช่ฮะ ใช่ฮะ ครับ หลงระเริง
หลงระเริงอย่างเงี้ยอารมณ์นั้นมีไหมฮะ
ใช่ อืมถ้าถามว่าเคยเป็นไหมทุกคนแม็กคิดว่ามันน่าจะมีใช่มัน
บางช่วง นะฮะ
มันก็อาจจะมีแต่สำหรับเราถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเราจะมีปุ๊บเนี่ยเราต้องรู้สึกเราต้องย้อนถึงกลับไปว่าเฮ้ยเรามาจากไหน
ครับ อืม
เราเป็นลูกใครอะไรเงี้ยพ่อแม่เราทำอะไรอยู่เพราะทุกวันนี้พ่อแม่แม็กก็ทำสวนทำไร่ตามปกติ้
อืม โอ นี่ลูกชาวสวนนะฮะ
ใช่ฮะ ก็
สวนอะไรครับสวนอะไรครับ
ก็มีมีมีหลายอย่างก็มีลำไยมีข้าวโพดมีมันสำปะหลังมีอะไรเงี้ยฮะใช่
ครับ ครับนะก็คือเป็นครอบครัวเกษตรกรนะฮะแล้วช่วยพ่อแม่ทำบ้างไหม
ใช่ ทำครับ
นะฮะเนี่ยผิวขาวโจ๊ะเลยนะฮะแต่เป็นเกษตรกรนะฮะ
ตอน ตอนเป็นเด็กก็ยังทำอยู่
ยังทำอยู่นะฮะก็หลายคนก็ยังเขาเรียกยังซึมซับกับความเป็นตัวตนของตัวเองอันนี้ถือว่าน่ารักมากก็คือ
ใช่ใช่ขอบคุณครับ
นะฮะไม่ลืมจุดเริ่มต้นของตัวเองนะครับว่าเป็นที่มาที่ไปของเราเป็นอย่างไรนี่คือสิ่งสำคัญที่สุดนะครับการจะหลงลืมพื้นฐานของตัวเองนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะทำนะครับดูจากผลงานแล้วเนี่ยโอมีละครค่อนข้างเยอะเหมือนกันไม่ว่าจะเป็น ซิทคอมนะฮะ เป็นต่อ
ครับ
นะเป็นต่อเป็นข่าวน่าจะเป็นช่วงต่อจากจากเขาเรียกช็อตแรกเพราะมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เป็นต่อเขาเบรกไป
ใช่ครับ เขาเบรกครับก็จะมาเป็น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 ข่าวแทน
นะฮะ ใช่ไหมฮะ
ใช่
ก็มาเป็นเป็นต่อเป็นข่าวก็เข้าไปร่วมแสดงกับนักแสดงรุ่นพี่เป็นยังไงบ้างครับรู้สึกยังไงบ้างครับ
ใช่ครับ รู้สึกอันดับแรกก็ต้องขอขอบคุณทางผู้ใหญ่ดีกว่าที่ที่คอยให้โอกาสแม็กได้เข้าร่วมแสดงหรือว่าได้ได้ได้หยิบยื่นโอกาสดีๆให้แล้วก็ให้ทำให้เราเนี่ยรู้สึกรู้อ่ารู้จักในเรื่องของการพัฒนาตัวเอง
อืม ครับ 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 อืม
แล้วก็เหมือนกับว่าให้เราซึมซับงานในวงการไปทีละนิดทีละหน่อยแล้วทำให้เรามาพัฒนาตัวเองเราแล้วก็ทำให้เรามีผลงานจนถึงทุกวันนี้อะไรเงี้ยฮะ
ครับ อืม ครับครับตื่นเต้นไหมฮะนิดหน่อยได้รับคำแนะนำจากรุ่นพี่บ้างไหมฮะ
ตื่นเต้น ตื่นเต้นฮะตื่นเต้น
นะครับ แล้วเข้าไปเล่นละครเรื่องนี้อะไรไม่ใช่ละครซิทคอมสนิทกับใครบ้างฮะ
สนิทกับใครก็ตอนนั้นส่วนใหญ่ที่แม่จะไปก็คือจะไปในฐานะแบบนักแสดงรับเชิญ
อ๋อเป็นตอนๆไป
ใช่ใช่เป็นต่อ
นะฮะก็เป็นจุดหนึ่งครับเป็นจุดประกายของ น้องแม็กนะสุวิทย์วันตาใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
สุวิทย์วันตานะครับก็แลดูว่าก็เล่นละครบ้างนะครับก็จะมีเฮฮาหน้าซอยช่องเจ็ด
ใช่
อันนี้จะแนวตลกตลกหน่อยนะฮะเล่นเป็นตัวอะไรครับ
ตลกหน่อย <laughs> ใช่ เล่นเป็นตัวตลกเลยฮะ
เป็นตัวตลกด้วยนะฮะ
<laughs> เล่นเล่นตอนนั้นเล่นกับพี่อิมอาชิตะฮะ
อ๋ออิมอาชิตาอิมอาชิตานี่ก็รู้สึกจะคนเชียงใหม่
คนเชียงใหม่ฮะเป็นดาชิเกอร์ฮะ
คนเชียงใหม่ นะฮะแล้วก็มีบางรักซอยเก้า
ครับ
นะฮะบางรักซอยเก้านี่
กับพี่อ้อมฮะ
ก็ไปเล่นกับเขาด้วย
ใช่ฮะ
โอ้นี่ก็
ตอนนั้นตอนนั้นที่เล่นอยู่ก็พี่อ้อมกำลังท้องอยู่ด้วยฮะ
อ๋อดี อ้อมพิชดา
ใช่ครับ
นะครับก็
พี่อ้อมกับพี่แดงศักดิ์สิทธิ์ครับ
นะครับก็เป็นละครที่เราคุ้นๆเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือความฝันของเด็กหนุ่มที่ชื่อแม็ค สุวิทย์ วันตานะครับเด็กหนุ่มที่ไม่ลืมที่มาที่ไปของตัวเองนะครับก็ฝากไว้ด้วยครับความเป็นมาเป็นไปของเรานั้นสิ่งแรกที่เราจะต้องไม่ลืมก็คือบิดามารดานะฮะหรือพ่อแม่นะครับและแน่นอนนะรางวัลที่เขาได้นั้นก็คือรางวัลลูกกตัญญูที่จังหวัดเชียงใหม่เมื่อปี
ใช่ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับกับคนที่ชื่อว่าแม็ค สุวิทย์ วันตาเดี๋ยวเราพักสักครู่ครับกลับมาว่ากันต่อครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับนี่คือ LC วาไรตี้ ครับกับผมรัชตะสมรธินกรนะครับที่ แอล ซี Cable ที วี ช่อง สิบเก้า จังหวัดเชียงใหม่ครับก็จะหยิบเรื่องราวต่างๆหลากหลายมุมนะฮะวันนี้ก็มาพูดคุยกับหนุ่มหล่อนะครับน้องแม็ก
ครับ ครับ
สุวิทย์ วันตานะครับ
ครับ
เราพูดถึงเรื่องผลงานนะครับเห็นเห็นบอกว่าไม่ใช่แค่เรื่องการแสดงเท่านั้น
ครับ
ยังรักการร้องเพลงอีก นะครับ
รักการร้องเพลงก็จริงๆแล้วเนี่ยเมื่อก่อนมันจะมีช่วงหนึ่งที่แม็กออกงานอีเวนต์บ่อยอะไรเงี้ย
ครับ
ทางทางคนจัดเขาก็จะแบบคนจ้างคนจ้างเราดีกว่านะก็จะแบบเฮ้ยน้องแม็กร้องเพลงได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยใช่ครับว่าส่วนใหญ่นักแสดงเดี๋ยวนี้ต้องออกงานทีหนึ่งก็ต้องร้องเพลงได้ต้องแบบนิดแต่หน่อยเขาแบบเฮ้ยพี่ร้องได้อะจะฟังได้หรือเปล่าคือประเด็นอะไรเงี้ย
ครับ ต้องมีสักนิดหนึ่งนะฮะ ครับ อืม ฮะ
แล้วเลยกลับมาคุยกับทางคนดูแลแล้วก็ทางผู้ใหญ่ก็บอกพี่ครับพอดีว่าแม็กออกงานเนี่ยแล้วก็ว่าพี่เขาถามว่าจะแม็กร้องเพลงให้หน่อยร้องได้ไหมอะไรเงี้ย
ครับ ครับ อื ม
เราก็กลัวอะไรเงี้ย
ครับ
ฉะนั้นแล้วผู้ใหญ่ก็บอกว่าอ่ะงั้นเอางี้ออกงานบ่อยก็ทำซิงเกิลเลยละกันอะไรเงี้ยใช่ครับ
นะฮะ อ๋อเหรอฮะ วันนี้มีเพลงของตัวเองแล้ว
ใช่ครับมีของตัวเอง
นะครับโอ้เดี๋ยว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 เราขอขออนุญาตฟังสดๆสักนิดหนึ่งนะเป็นซิงเกิลมีกี่เพลงฮะ
มีเพลงเดียวครับ
มีเพลงเดียวนะคล้ายๆแบบเป็นเพลง ไอ ดี ของเราเลย
ใช่ครับก็ก็เหมือนกับว่าเป็นเพลงของของของแม็กเลยถ้าเกิดออกงานก็จะ
นะครับ ครับ ชื่อเพลงว่า
คำตอบหัวใจครับ
ครับเดี๋ยวเราฟังกันสดๆนะลองฟังเสียงแก้วเสียงใสๆนะแล้วก็วันนี้เราพกซีดีเพลงมาด้วย
ใช่ครับ
นะครับเดี๋ยวจะได้ฟังเต็มๆนะในในรายการแต่วันนี้เราจะขออนุญาตฟังเสียงใสๆสักนิดสักท่อนหนึ่งฮะน้องแม็คครับเชิญครับกับเพลงที่ชื่อว่า
คำตอบหัวใจครับ
คำตอบหัวใจจากแม็ค สุวิทย์ วันตาครับ
ใจมันเป็นของเธอหมดแล้ว และก็คงจะเป็นอย่างนี้เรื่อยๆไป ตราบจนไม่มีนาทีชั่วโมงวันเวลาตราบจนกว่าฟ้าพรุ่งนี้ไม่มีวันใหม่ ฉันจึงจะหยุดรักเธอ
โอ
ขอบคุณคร้ับ
นะเยี่ยมมากครับขอบคุณนะ นี่คือเสียงใสๆนะฮะเดี๋ยวเราจะให้ฟังเต็มๆกันในช่วงรายการนะครับเป็นเพลงประจำตัวของเราเลย
ใช่ครับ
ทีนี้ก็ร้องขึ้นใจเลยทีนี้ถ้าร้องผิดก็คงน่าดูนะฮะ
ก็ขึ้นใจเพราะว่า เพราะ <laughs> เพราะว่าหลังจากที่เรารางวัลพระกินรีเสร็จเมื่อวันที่สามกุมภาครับแล้วก็ได้มีโอกาสจากทางผู้ใหญ่ที่จังหวัดเชียงใหม่แล้วก็รวมไปถึงคุณครูเก๋พี่นุ่นที่บริษัทอ่านัมบอลมีเดียฮะ
ครับ ครับ อืม อ๋อฮะ
ได้ได้ได้ให้เกียรติแม็กได้มาร่วมร้องเพลงในงานพิธีเปิดงานมหกรรมไม้ดอกไม้ประดับเมื่อวันที่เจ็ดกุมภาที่ผ่านมา
ครับ ที่เชียงใหม่
ใช่ครับที่เชียงใหม่
อ๋อเหรอฮะโอ้ดีจัง
ใช่ครับที่ตรงจัดที่ตรงปกประตูท่าแพฮะ
นะฮะ ครับนะฮะก็
ใช่
ยิ่งใหญ่นะคึกคักนะผู้คนนะครับในความเป็นคนเชียงใหม่นะฮะและตัวน้องแม็กเองเนี่ยแน่นอนนะก็ตั้งแต่เกิดเลย
ใช่ครับ ครับ
ครอบครัวก็เป็นชาวเชียงใหม่ภูมิใจแล้วก็ประทับใจหลายเรื่องที่อยากจะผ่านทางรายการของเราในมุมไหนบ้างครับ
ก็อันดับแรกนะครับถ้าเกิดว่าถามว่าภูมิใจยังไงก็ บอกเลยว่าภูมิใจว่าเกิดมาเป็นคนเชียงใหม่ เกิดมาเป็นลูกชาวสวนชาวไร่แล้วก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่ที่ทำให้แม็กแล้วก็เป็นแม็กถึงทุกวันนี้เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยทุกคนมีความฝันที่อยากจะเจริญตามรอยตามคนทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องเรื่องงานในวงการ เรื่องทำงานหรือการใช้ชีวิตหรือการอยู่ในในในสังคมอะไรอย่างเงี้ยฮะก็แม็กอยากจะขอ
ครับ ครับ
ฝากไว้ว่าการที่เราจะแบบการที่เราจะใช้ชีวิตอยู่เนี่ยเราต้องตระหนักถึงความความพอดี
อืม
ความถูกต้องแล้วก็ความที่เราไม่ไปเบียดเบียนคนอื่นอะไรเงี้ยฮะ
ครับ ครับ
ก็สิ่งนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเรามีสิ่งนี้ติดตัวเราเนี่ยเราก็จะสามารถใช้ชีวิตได้ไม่ใช่เฉพาะแม็กที่จะต้องมาใช้ชีวิตในวงการบันเทิง
ครับ
ถ้าเกิดมันมีโอกาสที่จะต้องออกจากวงการแล้วก็ต้องมาใช้ชีวิตอยู่ส่วนตัวอะไรเงี้ยฮะมันก็อาจจะเป็นพื้นฐานที่เราอาจจะพอมีอยู่บ้างอะไรเงี้ยฮะ
อืม ครับ ครับ ครับแหมเป็นคำพูดที่น่าประทับใจมากเลยนะขอบคุณนะน้องแม็คครับและผมเชื่อว่าน้องๆและคุณผู้ชมนะหรือคุณพ่อคุณแม่ที่กำลังกำลังกำลังส่งเสริมลูกนะฮะให้เข้าสู่วงการอันนี้ก็เป็นแนวคิดอีกแนวคิดหนึ่งนะครับที่จะช่วยกันไปดูแลกันนะครับแล้วก็เป็นคำแนะนำที่ดีก็ถือว่าเป็นนักแสดงรุ่นพี่ก็แล้วกัน
ครับ
นะครับน้องแม็คครับหลายเรื่องที่เรา ได้ทำไปบ้างแล้วนะครับ
ครับ
มีความภาคภูมิใจผลงานชิ้นไหนบ้างและก็กำลังทำอยู่และกำลังจะทำต่อไป
ครับก็ผลงานที่รู้สึกว่าภาคภูมิใจก็ต้องบอกเลยว่าภาคภูมิใจทุกๆทุกๆผลงานถึงแม้ว่ามันจะเป็นผลงานเล็กน้อยหรือผลงานที่กำลังใหญ่ที่หรือว่าที่กำลังจะตามเข้ามาอะไรเงี้ยฮะ
อือฮึ ครับ อือฮึ
ก็มันถือว่าเป็นโอกาสอย่างที่แม็กบอกไปเบื้องต้นว่าความฝันของแม็กเนี่ยแม็กอยากมีโอกาสมีโอกาสแล้วก็ลงมือทำแล้วก็ผลมันจะออกมาเป็นยังไงเราก็
ครับ ครับ อืม ครับ
ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งอย่างตอนนี้แม็กก็กำลังถ่ายทำเรื่องภาพยนตร์อยู่
อ๋อฮะเป็นนักแสดงด้วย
ใช่ครับเป็นช่วงถ่ายทำใช่ครับก็ตอนนี้เป็นเรื่องปาฏิหาริย์ฮะกำลังถ่ายทำอยู่ก็ก็จะมีตัวละครอยู่ทั้งหมดสี่ตัวละครก็คือมีพระเอกสามคน
อืม โอ
หนึ่งใน้นั้นก็เป็นแม็กเป็นแม็กด้วยอะไรเงี้ย
แม็กเล่นเป็นตัวอะไรฮะเป็นตัวปลาหรือเป็นตัวติ
ไม่ครับผมเล่นเป็นรับบทเป็นคุณเอฮะ
อ๋อ
เป็นคุณใช่
พี่นึกว่าปาฏิหาริย์ก็คือคนแรกชื่อปา
ปานี่คือนางเอกฮะ
อ๋อเหรอแล้วติฮะ
ติติกหานี่คือว่าเป็นเป็นพระเอกอ่าหนึ่งฮะ แต่แม็กจะเป็นตัวตัวสอง
อ๋อ แสดงว่าเราเข้าใจเบื้องต้นถูกต้องนะ
ใช่ครับ
นะฮะอ๋อแล้ว
ก็มันจะเป็นชื่อของตัวละครฮะ
นะครับก็เป็นชื่อของตัวละครนะตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการถ่ายทำไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ใช่ครับ ใช่ครับเดี๋ยว ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ได้แล้วครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะอดใจรอนะเป็นภาพยนตร์ใหญ่เลย
ใช่ครับก็น่าจะเข้าฉายประมาณปีหน้าอะไรอย่างเงี้ยฮะ
นะครับ นะครับนะครับก็ติดตามนะจำน้องแม็กให้ดีนะครับบุรุษคนนี้นะครับลูกหลานคนเชียงใหม่ครับที่จะมาช่วยกันสร้างชื่อเสียงสร้างผลงานนะครับเพื่อความความอบอุ่นให้กับคนเชียงใหม่นะคนเชียงใหม่นี่ก็เป็นดาราเป็นนักร้องนักแสดงเยอะเหมือนกันนะเดี๋ยวนี้คนเชียงใหม่ก็สนใจเรื่อง
ครับ ครับ เยอะเยอะ เพราะเจอเจอ
เรื่องวงการนี้กันพอสมควรนะฮะแล้วก็ชอบด้วย
ใช่ฮะใช่ ใช่ครับ
แล้วหลายคนก็เป็นที่รู้จักระดับประเทศเลย
ใช่ครับ
นะครับอย่างนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับน้องแม็กครับเห็นเป็นพิธีกรรายการด้วย
ใช่
ชื่อรายการอะไรครับที่ไหนอย่างไร
รายการอิ่มสบายสไตล์เจครับเป็นพิธีกร
อ๋อนะฮะเป็นรายการแนวทานไปด้วยแล้วก็ยกเปิดเพลง
แนวใช่ ใช่ครับก็เป็นเป็นแนวประมาณแบบว่าเอ่อทัวร์ในเรื่องของการกินอะไรเงี้ยฮะก็คือตะเวนชิมอะไรเพราะว่าแม้จะอยู่กับพี่เจในช่วงตะเวนชิมฮะก็เชียงใหม่ก็เคยมาถ่ายอยู่แล้วก็เคยไปถ่ายที่วัดของตัวเองด้วยที่เชียงใหม่ที่วัดศพแปกอะครับ
นะฮะ อ๋อ ครับ อืม อ๋อฮะฮะช่องอะไรครับออกช่องไหนฮะ
ใช่ครับ ของดิจิพลชาแนลครับ
นะครับเป็น
จานดำจาน พี เอส ไอ ช่องเจ็ดสิบเก้าครับใช่ครับ
ดาวเทียม นะครับตอนนี้ออกอากาศอยู่
ตอนนี้เอ่อน่าจะน่าจะเป็นเทป rerun แล้วฮะเพราะว่า
ครับรอหน่อย
ใช่ฮะเพราะว่าตอนนี้
นะฮะรอนิดหนึ่งฮะรอนิดหนึ่ง
ใช่เพราะว่าสัญญาสัญญาที่มัน on air ไปก็คือถ้าเกิด on air ตามเวลาก็คือมันมันหมดไปแล้วแต่คือช่วงนี้ก็จะเป็นเป็นเทป
ครับ
rerun ออกมาอะไรเงี้ยฮะ
นะครับนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะฮะสำหรับผลงานของ
ใช่ครับ
น้องแม็กนะฮะก็หลายอย่างเลยทั้งนักแสดงนะฮะพิธีกรนักร้องนะครับไม่แน่ครับยังมีอีกหลายเรื่องที่เขาอยากจะทำแล้วก็อยากจะ ช่วยให้ ให้บรรยากาศของน้องๆที่สนใจเช่นเดียวกันและลูกหลานคนเชียงใหม่นั้นให้มีแรงบันดาลใจนะนี่คือสิ่งสำคัญ
ครับ
เด็กๆหรือเยาวชนหรือคุณแม่คุณพ่อที่ดูอยู่นะครับอยากให้ลูกหลานของตัวเองนั้นเป็นนักแสดงนี่คือแนวคิดแนวทางอีกแนวทางหนึ่งจากน้องแม็ค สุวิทย์ วันตานะครับผมเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์อย่างมากเลยเอาละครับน้องแม็คครับเรามาดูรางวัลสักนิดหนึ่งครับ
ครับ
วันนี้เรามีรางวัลสาม สามประเภทหรือเปล่าฮะ
ใช่ครับ
นะช่วยแนะนำรางวัลนิดหนึ่งฮะอันนี้รางวัลนี้จะคุ้นๆหน่อยนะเพราะว่าตัวเองนั้นเพิ่ง
อันนี้รุ่นรุ่นรุ่นพี่ใช่ไหมฮะ
รุ่นพี่ <laughs> ตัวเองเพิ่งได้เมื่อปีที่แล้วนะครับนะฮะ ช่วยอธิบายรางวัลนี้สักนิด ทอง
อ่ารางวัลระฆังทองตัวนี้นะครับก็เป็นรางวัลบุคคลดีเด่นแห่งปีครับเป็นใช่ครับก็สาขาที่ไม่ได้รับก็เป็นสาขาศิลปินนักแสดงนักร้องครับ
อืมอันนี้นะฮะ ครับนะฮะระฆังทองนะครับข้างหน้าสุดครับนี่
ใช่ครับ ใช่ครับ ข้างหน้าสุดเพิ่งได้มาหมาดๆเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดที่ผ่านมาครับก็รับรางวัลดาวเมขลาครับได้รับ
ครับ อันนี้
ใช่ครับแล้วก็ได้รับในสาขาศิลปินนักแสดงรุ่นใหม่ดีเด่นครับ
อืม นะครับและนี่คือรางวัล
อันนี้รางวัลพระกินรีครับเมื่อวันที่สามกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับ
ครับ ครับเป็นไงฮะสามรางวัลที่เราได้และอีกในอนาคตที่เราจะได้อีกเราเรามีความภาคภูมิใจอย่างไรบ้าง
รู้สึกภาคภูมิใจมาก <laughs> ตื้นตันมากเพราะว่า
ตื้นตันมาก
บางทีได้รับข่าวจากผู้ใหญ่ว่า
อืม
มีรายชื่อเราเข้าชิงในรางวัลนี้แล้วก็เราก็ตื่นเต้นคือเขาจะโทรมาคอนเอ๊ะเขาก็จะโทรมาบอกก่อนล่วงหน้าประมาณเดือนถึงสองเดือน
ครับ ครับ ครับ
เราก็จะจะนั่งนับวันรอด้วยความเป็นเด็กนะฮะเราก็จะนับวัน
ครับ
เราจะได้รางวัลนี้จริงหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ย
อืม
พอจะถึงวันที่รับรางวัลอีกสองวันเฮ้ยเขาไม่โทรมาบอกเราเลยไม่ได้แล้วมั้งอะไรเงี้ยพอตื่นมาอีกวันหนึ่งเขาก็โทรบอกเอ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้มารับรางวัลนะอะไรเงี้ยครับเราก็รู้สึกว่าดีใจอะไรเงี้ยครับก็ต้องขอขอบคุณทางสมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิงแห่งประเทศไทยนะครับรวมไปถึงกลุ่มสมัชชานักจัดรายการวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยครับที่ได้ให้โอกาสแม็คได้เข้าร่วมรับรางวัลใหญ่แบบนี้ครับ
อ๋อ อ๋อ ครับ ครับนะฮะก็แน่นอนฮะศิษย์ต้องมีครูนะครับเพราะฉะนั้นการแสดงความกตัญญูนะครับการแสดงความนอบน้อมการแสดงความขอบคุณนะกับครูบาอาจารย์ทุกมิตินะครับนั่นคือสิ่งที่ศิษย์ทุกคนพึงทำพึงมีนะครับฝากไว้ด้วยนะฮะสำหรับน้องแม็คนะครับทิ้งท้ายเลยครับน้องแม็คครับอยากจะพูดถึงฝากถึงพี่น้องรวมทั้งคุณพ่อคุณแม่ที่กำลังกำลังจะผลักดันหรือกำลังสนับสนุนลูกลูกของตัวเองให้มีความตั้งใจหรือมีการเดินทางไปสู่เส้นทางของวงการนี้อย่างไรบ้างครับเชิญครับ
ครับ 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 ก็สำหรับตัวแม็คนะครับแม็คถือว่าเป็นคนเชียงใหม่เป็นลูกหลานของคนเชียงใหม่ถ้าเกิดว่าน้องๆบางคนเนี่ยอาจจะอยากจะมีความฝันที่อยากจะเป็นนักแสดงนะครับก็ ก่อนอื่นเนี่ยแม็คก็ต้องอาจจะขอแนะนำว่าการที่เราไปอยู่ตรงจุดๆนั้นเนี่ยสิ่งแรกเลยเราจะต้องมีสติเพราะว่าการที่เรามีสติเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยไม่ลืมตัวนะครับ
อืม
ถ้าเกิดเราไม่ลืมตัวเนี่ยผู้ใหญ่เห็นหรือว่าคนที่เขาเห็นแล้วก็เขาก็จะเมตตาเอ็นดูเราเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยงานในวงการบันเทิงเนี่ยมันไม่ใช่เป็นงานที่ง่าย
ครับ
มันเป็นงานที่ท้าทายมันเป็นงานที่เหนื่อยแล้วก็มันเป็นงานที่พิสูจน์ศักยภาพของเราว่าเราจะสามารถทนกับสิ่งที่เราจะต้องเจอต่อไปในอนาคตได้ไหมเพราะว่า
นะครับ เช่นจุ๊บจิ๊บก็ทรงก็สีบอะไรเงี้ยนะฮะ
อย่างใช่มีข่าวมีอะไรอย่างเงี้ยฮะเราจะสามารถที่ที่จะอยู่แล้วก็สามารถที่จะเป็นตัวอย่างที่ดีของของเยาวชนแล้วก็ของสังคมได้มากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ยฮะ
นะฮะ ครับนะฮะ
แล้วก็ส่วนอย่าง แม็คเร็วๆนี้นะครับแม็คอาจจะได้เป็นพรีเซนเตอร์ของคลินิกเสริมความงามเลยก็เลยขอมาโปรโมทที่จังหวัดเชียงใหม่เลยละกันนะฮะ
อ๋อดีจัง ชื่อว่าบอกได้ไหมฮะ
ได้ครับก็ คลินิกชื่อแอมบาทอนคลินิกนะฮะอยู่ตรงลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดตรงซอยนาคนิวาสเก้านะครับก็เป็นคลินิกที่เสริมความงามมีการทำศัลยกรรมด้วยแล้วก็มีพวกฉีดโบท็อกซ์มีพวกแบบลด
ครับ อืม
fat แก้มอะไรเงี้ยฮะ
ครับ อ่าฮะ
ใช่เพราะตอนนี้แม็คก็กำลังจะเป็นพรีเซนเตอร์ของเขาอยู่น่าจะประมาณถ่ายประมาณตอนต้นเดือนต้นเดือนกรกฎาคมครับ
ครับ ครับนะฮะก็นั่นคือผลงานของน้องแม็คนะครับก็ฝากไว้ด้วยครับหลายชิ้นหลายผลงานนั้นสิ่งที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความตั้งใจจริงนะการฝึกฝนการ ฝึกซ้อมต่างๆโอกาสสำคัญที่สุดนะฮะแล้วก็ถ้าคุณมีโอกาสนะครับคุณจงรักษาโอกาสและก็ทำอย่างเต็มที่สร้างโอกาสของคุณนั้นให้เป็นผลสำเร็จอย่างดีที่สุดนะครับวันนี้ต้องขอบคุณนะฮะน้องแม็ค สุวิทย์ วันตาขอบคุณมากครับน้องแม็คครับ
ขอบคุณครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับนี่คือ LC Variety นะครับกับผมรัชตะสมรธินกรวันนี้รายการของเราก็ต้องจากลาไปก่อนนะฮะแล้วก็มีโอกาสก็แวะมาที่นี่อีกนะฮะนะครับก็เดี๋ยวลองดูนะฮะว่าคราวหน้าน้องแม็คมีอะไรดีๆที่จะมาพูดกับเราในโอกาสต่อไปในช่วงนี้ผมและก็น้องแม็คจากลาไปพร้อมกันสวัสดีครับ
ค้นหาคำตอบ เรื่องความรักเดินมาไกลแสนไกล แต่ใจยังไม่พบ คำตอบนั้น จนเมื่อวันที่พบเจอเธอ จึงได้รู้ว่าชีวิตนี้มันช่างสวยงาม ทุกอย่างรอบกายเต็มไปด้วยดอกไม้ชีวิตมีความหมายโลกใบนี้ช่างน่าอยู่ ฟ้าดูสวยดีอากาศก็ดี ในนาทีที่มีเธออยากให้รู้ ว่า ใจมันเป็นของเธอหมดแล้ว และก็คงจะเป็นอย่างนี้เรื่อยๆไป ตราบ จนไม่มีนาทีชั่วโมงวันเวลาตราบจนกว่าฟ้าพรุ่งนี้ไม่มีวันใหม่ ฉันจึงจะหยุดรักเธอ เข้าใจไหม ฉันรู้แล้วคำตอบของความรักมันกำลังเบ่งบาน อยู่ในหัวใจ ตอนนี้ที่เป็น ในสิ่งที่ฉันเจอ เธอคือคำตอบ เธอคือสายลมแผ่วๆที่พัดพาลมแห่งความเหงา ให้จางหายไปแล้วโอบกอดฉันด้วยไออุ่น คำว่ารักในทุกนาทีหรือว่าฟ้าส่งเธอมาให้ฉัน ทุกอย่างรอบกายเต็มไปด้วยดอกไม้ ชีวิตมีความหมายโลกใบนี้ช่างน่าอยู่ ฟ้าดูสวยดีอากาศก็ดี ในนาทีที่มีเธออยากให้รู้ ว่า ใจมันเป็นของเธอหมดแล้ว และก็คงจะเป็นอย่างนี้เรื่อยๆไป ตราบ จนไม่มีนาทีชั่วโมงวันเวลาตราบจนกว่าฟ้าพรุ่งนี้ไม่มีวันใหม่ ฉันจึงจะหยุดรักใจมันเป็นของเธอหมดแล้ว และก็คงจะเป็นอย่างนี้เรื่อยๆไป ตราบ จนไม่มีนาทีชั่วโมงวันเวลาตราบจนกว่าฟ้าพรุ่งนี้ไม่มีวันใหม่ ฉันจึงจะหยุดรักเธอ
ข่าวท้องถิ่นเพื่อคนท้องถิ่นทางสถานีโทรทัศน์ แอ ล ซี Cable ที วี ช่อง สิบเก้า สนับสนุนโดย เครื่องสำอาง โฟร์ ดับเบิลยู Solution นวัตกรรมใหม่ในการบำรุงรักษาผิว สี่ ขั้นตอน และเมล็ดพันธุ์ฮอกเก็ตนามู ลดอนุมูลอิสระส่วนเกิน และยับยั้งไขมันส่วนเกินในตับ สองผลิตภัณฑ์คุณภาพจากประเทศเกาหลี ท่านผู้ชมสามารถติดตามข่าวท้องถิ่นเพื่อคนท้องถิ่นของเราได้ทาง แอ ล ซี Cable ที วี เชียงใหม่ช่อง สิบเก้า แห่งนี้ ทุกวันเวลานี้นะคะ และสามารถติดตามย้อนหลังได้ทาง Facebook slash แอล ซี เชียงใหม่ วันนี้ดิฉันและทีมงานต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ค่ะ